สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินคลิปนี้นะครับก็จะมีเรื่องดราม่าดราม่าขึ้นในช่วงของเวลาที่ผ่านมานะครับอาทิตย์ที่แล้ว แอดมินหรือว่าแฟนคลับหรือว่าวงการหมอลำก็อาจจะได้เห็นโพสต์นะครับข้อความแปลกๆของเจสซี่นะครับโพสต์ในทำนองแบบ น้อยใจนะครับทำนองตัดท้อต่อวงการนี้นะครับบางทีก็อาจจะขอพักอาจจะขอลาจากวงการนี้นะครับก็เป็นเรื่องนะครับที่แอดมินนะครับติดตามนะครับว่าเรื่องราวมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ และมีต้นตอมาจากไหนนะครับเป็นเรื่องราว แบบไหนนะครับสุดท้าย บู๊ทจักรพันธ์นะครับก็ได้ ขอพื้นที่นะครับเวทีในการแสดงนะครับแล้วก็ได้ ชี้แจงนะครับแล้วก็ได้พูดคุย ในประเด็นนี้นะครับกับเจสี่บนเวทีดังนั้นก็อยากจะให้แฟนคลับนะครับได้ ทราบกันนะครับได้ชัดเจนมากขึ้นกับประเด็นนี้นะครับซึ่งเป็นการออกมาชี้แจงออกมาพูดคุยนะครับทั้งฝั่งบู๊ทจักรพันธ์และเจสี่นะครับ
ขออนุญาตนะครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับ มีกระแสดราม่าจักหน่อยนะครับขออนุญาตพี่น้องทั้งหนาหานเฮานะครับขอ
ค่ะ
เว้า เป็นคว่ำจากสองคว่ำสามคว่ำนะครับเว้าเกี่ยวกับซานเหล่านี่แหละพี่น้องนะครับตั้งแต่สมัยย้อนอดีตได้พี่น้อง นั่งร้องเพลงไล่สด อยู่เล่าจากของ จนว่ามีป้ายไฟ มีเวทีมาตั้ง เขียนสื่อว่าซานเหล่าบันเทิงศิลป์มาหอดมือนี้ ย้อนความหักความแพงพี่น้องย้อน พี่น้องที่สนับสนุนกันเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็อีกผู้หนึ่งที่ขาดบ่ได้ซานเหล่าบันเทิงศิลป์ครับ เมซี ผู้ที่อุ้มผู้ที่สู้ ทีมงานมาหอดเท่าเดียวนี้ นะครับ มื้อนี้ขออนุญาตแม่ เว้า ความรู้สึกนะครับบางสิ่งบางอย่าง ลูกหลานเด็กหน่อยกลุ่มมื้อนี้ละ อาจจะเฮ็ดผิดพลาดไปโดยที่ บ่ฮู้จักความแน่ อาจจะรู้สึก บ่เข้าใจกันแน่ นะครับแต่ว่าก็อยากให้แม่ เข้าใจว่าอยากให้แม่ให้อภัย ให้แม่มองแค่ว่าเด็กน้อย ตาดำๆหมู่นี้ เฮ็ดถูกแน่บ่ถูกแน่ให้แม่สอนเอา บอกเอา มื้อนี้ขออนุญาตครับ ขออนุญาตแม่ นะครับ ขอขมาสิ่งที่เฮ็ดผิดพลาด นะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่สื่อสาร คำเว้าคำจาแนวว่าเด็กน้อยพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ ศิลปินเฮามีแต่เด็กหน่อยพี่น้องหมอลำ
มีแตลูกตัวเตะ
มีแต่ลูกตออแต่แอะแนวบางเทียคำเบาคำจานะครับ อาจจะบ่สมบ่ควรกับผู้หลักผู้ใหญ่ขอโอกาสมื้อนี้ขอขมาแม่ เพื่อที่สิให้วงเฮาเดินทางไปจนหอดฟังฝันครับ
ครับเอาอันไหนบ่ถืออันไหนบ่ควรก็ให้อภัยกันอยู่นำกันบัดนี้เป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ให้อภัยตลอดทุกอย่างเนื้อคำว่าลูกเนาะสร้างมานำกันแปลงมานำกันแล้วก็
พี่น้องพี่น้องถามว่าจีบจังใดเจ้าสิไปใส่
ก็บ่ไปแต่ก็อยู่สันเอาคือเก่านี่แหละครับพี่น้องค่ะอยู่น้ำลูกเนี่ยเด้อเป็นพยานซอยกันเด้อครับพี่น้อง
โอ้ย
ขอบคุณลูกๆทุกผู้ทุกคนก็แล้วกันค่ะพี่น้อง
เอา
ผิดพลาดก็ถือว่าเป็นลิ้นกับฟันหาหั่นกันเนี่ยยามกันไปเนี่ยค่ะจ้าว่าทิ้งหรอกลูกว่าทิ้งหรอก
มีแต่คำว่าฮักนะครับ
อ่า ขอพี่น้องอ่าอนุญาตจังน้อยกันละกันค่ะ
มอบให้แม่ ฟังพุ่นบัดนี้แม่
อะไรฟังเถอะ
เอ้ยลูกสาว
อีนี่ อีนี่ไห้บ่เศร้าจักเทีย
ลูกสาวใหญ่มาฮอดมื้อนี้ก็ขอบคุณแห่งอกแห่งใจพี่น้องนะครับ
ขอบขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่อยู่เคียงข้างน้องบัวกับเจซีมาโดยตลอดกาซีบ่ถือใจเจ้าของแน่น้ำแน่กาสิบ่ถือใจลูกน้ำแน่แน่ว่าคนเนาะอะไรก็ถือใจไปบ่ได้
ครับ
แต่ว่าเฮาเป็นผู้ใหญ่เฮาก็ให้อภัยลูกเสมอสิผิดแต่ใดเฮาก็คอยบอกคอยสอนเอาเฮาจังสิบริหารพาวงพาทีมงานพาองค์กรตัวนี้ให้ทะลุลุล่วงไปให้มีงานเข้าหลายๆให้ได้อยู่น้ำกันจนว่าปีหน้าขอจักสองร้อยห้าสิบงานกันแล้วกันค่ะพี่น้อง
มาดโอ้ยครับขอบคุณครับ
ก็ต้องบอกว่าอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่เจสี่นะยอมทิ้งนะครับวงระเบียบวาทศิลป์ที่ถือว่าเป็นวงหลักนะครับที่ใช้ชีวิตอย่างยาวนานเพื่อที่จะออกมาช่วยนะครับบู๊ทจักรพันธ์กับซานเล้าและเจสี่ก็ยังรับเชิญนะครับหมอลำใจเกินร้อยบอสิริชัยก็ยังเป็นฟรีแลนซ์นะครับแต่ใจเนื้อหลักๆนะครับเจสี่ก็ต้องการที่จะมาช่วยบู๊ทจักรพันธ์ในการเริ่มสร้างเริ่มเดินนะครับในวงซานเล้าบันเทิงศิลป์บางครั้งการทำงานก็ย่อมมีความเข้าใจผิดนะครับย่อมที่จะมีการพูดจานะครับหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาของทุกวงการแต่สุดท้ายนั้นทุกคนก็ทำความเข้าใจกันเจสี่ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่อยู่ในวงการนี้มายาวนานนะครับเมื่อ ลูกๆนะครับทุกคนก็ขอขมาแล้วก็ทุกคนก็ให้ใจซึ่งกันและกันดังนั้นก็เป็นอะไรที่ดีนะครับปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันยังไงก็ขอให้ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับขอให้เจ๊สี่ปังๆขอให้มีงานเยอะๆนะครับและนี่ก็คือประเด็นนะครับที่อาทิตย์ก่อนที่รอลุ้นนะครับแอดมินก็ลุ้นอยู่ว่าจะมีใครออกมาพูดไหมเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับสุดท้ายบูธก็ได้ออกมาพูดออกมาชี้แจงในเรื่องราวต่างๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับบูธจักรพันธ์ลำเพลินซานเล้าบันเทิงศิลป์และก็เจสี่นะครับ